อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ อาหารบ้านๆอาหารลาวๆบ้านเรานี่ล่ะค่ะ แหนมหมูห่อใบตองค่ะ แกะมาเรียบร้อย ตำบักถั่ว ถั่วอสอเนาะค่ะเนาะ บ้านเราเอิ้น บ้านหว้าเอิ้นถั่วอสอแล้วก็ส้มผักเสี้ยน โรยมาด้วยหัวหอยพี่น้องค่ะ บักหอยเบิดแล้วล่ะค่ะที่ซื้อมาบัดนี้ <laughs> มาๆแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ติบข้าวติ๊บบักใหญ่ค่ะ ผักก็มีหลากหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวมาๆค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆร้อนๆเลยเด้อค่ะ มาๆค่ะหิวข้าวพี่น้องค่ะ ได้บักถั่วอสอมา อื้อ ปูดองค่ะ ปูดองนึ่ง ขอกินแหนมพี่น้อง ส้มหมู ส้มหมูห่อใบตอง อื้อ อืม พอดีกินค่ะ อืม แมงวันก็มาบัดนี้ <laughs> ส้มผักเสี้ยนค่ะ อืม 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 หัวหอย แซ่บค่ะ อืม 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 ซดเอาค่ะ หัวหอย อืม ผักอีตู่ค่ะ อืม หมาเห่า มะระพี่น้อง อืม อืม ส้มกำลังพอดีกินพี่น้อง แซ่บ ส้มผัก เปลี่ยนเจ้าใหม่พี่น้อง อื้อ เพิ่นมาขาย เจ้านี้เหมือนต้นอ่อนๆ อืม อืม อืมแซ่บค่ะ นี่ค่ะ จ้ำดองกับปู อืมผักบุ้ง งามงามพี่น้องค่ะ อืม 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 อืมเผ็ดอยู่เลยค่ะพี่น้องลูกโดด อืม อิ่มพี่น้องค่ะ คำใหญ่เต็มปากเต็มคำนะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ว่าขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ